สวัสดีครับ วันนี้ผมครัวบ้านบ้าน ร้อยๆนะครับและอดัม Channel นะครับ ก็ได้มานำเสนอ เมนูอาหารที่หาง่าย อยู่ท้ายครัวของท่านนี่เอง อยู่ใกล้ๆตัวท่านเอง แต่คุณภาพ สูงมากทีเดียวนะครับ เรามาชมกันอันดับแรกนะครับ อันนี้ก็คือผัดคะน้านะครับ ใส่ไข่ ผัดคะน้าของผมนี่ก็จะใส่แค่กระเทียม หอม แล้วก็ไม่ใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ ซอสต่างๆที่ท่านมี แต่ก็ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ไม่ใส่น้ำปลานะครับ ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ท่านวิธีผัดก็คือท่านใส่ผักคะน้าลงไปเลยนะครับ ก็ใส่ซอสต่างๆที่ท่านมีอยู่ลงไปเลย นะครับ แล้วก็ผัดนะครับ ถ้าแห้งก็ใส่น้ำนิดหนึ่งนะครับผัด เมื่อผัดเสร็จพอ ผักคะน้าเริ่มสลดก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ ให้ไข่พอเริ่มสุก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านก็ผัด หลังจากนั้นก็ตัก ใส่จานได้เลยนะครับ เป็นอาหารที่มีคุณภาพอย่างสูงนะครับ นั่นก็คือไม่มีน้ำมัน นะไม่มีน้ำมันเลย เมื่อไม่มีน้ำมันก็จะมีแต่คุณภาพที่สูง ผักคะน้าก็มีคุณภาพสูงมากนะครับ ไข่ก็ยิ่งสูงมากเลยนะครับ มีกระเทียมมีหอมอยู่ด้วยในนี้ก็เป็น จานที่มีคุณภาพอย่างสูงลองทำรับประทานนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นแกงเขียวหวานนะครับ แกงเขียวหวานเดี๋ยวนี้ไม่ต้องตำเครื่องแล้วนะครับ เพราะว่ามีเครื่องทำขายทั่วไปท่านเลือกได้เลย แต่ว่า ท่านมาทำที่บ้านท่านจะไม่ต้องใส่ผงชูรสเพิ่มอีกแล้วนะครับ น้ำปลาก็ไม่ต้องเพิ่มนะ ไม่ต้องใส่ลงไปเกลือก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับ แล้วก็น้ำตาลนี้ยิ่งไม่ต้องใส่เลย ผงชูรสนี่ห้ามใส่เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ แล้วก็ที่ จะให้อร่อยก็คือมันหวานที่กะทินะครับ แล้วก็สูตรของผมนี่ก็คือใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับสองช้อนโต๊ะ แทนกะปิไม่ใส่กะปินะครับ ใส่ สูตรนี้ก็คือในใส่น้ำปลาร้าเพราะมีขายทั่วไปเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ใส่กะปิลงไป แล้วที่สำคัญก็คือมีมะเขือ แล้วก็มีสตอภาคใต้เนี่ยนะครับ ก็สตอนี่ก็หั่นทั้งเปลือกใส่ลงไปเลยนะครับ นอกจากนั้นก็มีโหระพากะเพรานิดหน่อย ใส่ลงไปก็จะเป็น เมนูอาหารที่มีคุณภาพสูง ดีต่อสุขภาพเป็นอย่างสูงนะครับ อันนี้นะครับลองทำทานดูนะครับ ที่สามนะครับก็คือยอดตำลึงนะครับ แกงเลียง แล้วก็ใส่ไข่ อันนี้ไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ยอดตำลึง นะครับ ตั้งแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไป หรือไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ผงชูรสนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ ก็อร่อยแล้ว ท่านลองทำรับประทานดูนะครับ ประการที่ สี่ก็คือเป็นไข่ไข่อันนี้ต้มไว้เลยนะครับตั้งอยู่บนโต๊ะอาหารเลยท่านรับประทานได้ตลอดเวลาเรื่องไข่นะครับรับประกันคุณภาพว่ามีคุณภาพต่อ ต่อต่อร่างกายของมนุษย์เป็นอย่างสูงไม่ว่าวัยไหนนะครับทุกวัยเลยนะครับต้องการไข่ทั้งนั้นท่านลองรับประทานไข่วันละสี่ห้าลูกวันละสองสามลูกนะครับชีวิตท่านจะเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอาหารวันนี้ ที่สำคัญก็คือก็จะต้องมีผักด้วยนะครับท่านเห็นไหมครับมีผักผลไม้วันนี้ผมนำเสนอสวรสนะครับสองลูกเพื่อเป็นผลไม้นะครับแล้วก็มีผัก แตงกวานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีพริกขี้หนูสดอันนี้ก็จะให้วิตามินและคุณภาพและเกลือแร่ต่อร่างกายเป็นอย่างสูงเหมือนกัน นะครับวันนี้ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ทำด้วยไก่ นะครับแล้วก็ประกอบด้วยผักต่างๆทั้งสิ้นเลยครับแต่ว่าเป็นอาหารที่มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นท่านถ้าสนใจอาหารนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่อาจจะมีโรคประจำตัวหรือไม่มีโรคประจำตัวอายุน้อยอายุมากนะครับแล้วแต่นะครับแต่ คุณภาพครับแก้วจริงๆแต่ว่าราคาถูกนะครับบางอย่างก็มีหลังครัวท้ายบ้านของท่านหรือริมรั้วกันหมดแล้วนอกจากไข่ถ้าท่านเลี้ยงเองก็ไม่เกิดไม่ต้องซื้อเลยอาหารนี้นะครับแต่มีคุณภาพสูงมากท่านลองทำรับประทานดูนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามชมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ